สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องหมออามนักอ่านไพ่นะครับ วันนี้เราจะมาทำนายดวงชะตาแบบ pick a deck กันนะครับสำหรับคำถามในวันนี้ก็คือ ดวงการเงินจะเป็นอย่างไรบ้างในช่วงนี้นะครับ สำหรับใครที่อยากจะรู้เกี่ยวกับการเงินในช่วงนี้ของตัวเองนะครับว่าปัญหาการเงินจะมีอะไรไหมจะดีขึ้นหรือยังหรือว่าอยากจะทำอะไรไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการใช้จ่ายหรือว่าการลงทุนลองมาเลือกสำรับไพ่ทำนายดวงชะตาเรื่องการเงินดูได้นะครับว่าดวงการเงินจะเป็นยังไง แต่การทำนายดวงชะตาแบบ pick a deck นี้เป็นการทำนายแบบรวมๆนะครับอาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้างมากน้อยแตกต่างกันไปแต่ละคนขึ้นอยู่กับพื้นดวงของแต่ละคนด้วย ยังไงก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับคำทำนายด้วยนะครับ ก่อนจะไปฟังคำทำนายกันผมฝากไว้นิดนึงนะครับถ้าชอบวิดีโอของผมฝากกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับจะได้รู้ว่าชอบกัน ถ้าอยากรู้ดวงชะตาเกี่ยวกับเรื่องอะไรอีกคอมเมนต์บอกไว้ได้นะครับผมจะเอามาทำเป็นหัวข้อ pick a deck คลิปต่อๆไปให้ได้เข้ามาดูกัน ฝากกด subscribe ไว้ด้วยนะครับผมจะทำคอนเทนต์ที่เกี่ยวกับการดูดวงด้วยไพ่ทาโร่ออกมาให้ชมเรื่อยๆเลย ทั้งสอนวิธีการอ่านไพ่ความหมายของไพ่หรือว่า pick a deck ทำนายดวงเรื่องต่างๆนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่ผมจะลงนะครับ แต่ถ้าใครสนใจอยากดูดวงส่วนตัวอยากรู้เรื่องอะไรเพิ่มเติมแอดไลน์นี้มาได้เลยนะครับอยากถามเรื่องอะไรอยากรู้เรื่องอะไรหรือว่ากังวลใจเกี่ยวกับเรื่องอะไรถามไพ่ได้หมดเลยครับแอดไลน์มาจองคิวไว้ได้เลย แล้วก็สุดท้ายนี้ถ้าวิดีโอนี้มีข้อผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ ถ้าพร้อมจะฟังคำทำนายแล้วไปชมกันได้เลยครับ สำหรับใครที่เคยดูคลิป pick a deck ของผมมาก่อนแล้วข้ามไปตรงที่เริ่มคำทำนายได้เลยนะครับ สำหรับใครที่ยังไม่เคยดูผมจะขออธิบายวิธีรับคำทำนายตรงนี้ก่อนนะครับ ก่อนอื่นผมก็จะมีสำรับไพ่ให้อยู่สี่สำรับนะครับให้คุณผู้ชมเลือกนะครับว่าจะรับคำทำนายจากไพ่สำรับไหน เมื่อเลือกได้แล้วก็ให้กดที่ time stamp ที่อยู่ด้านล่างที่ผมทำไว้ให้นะครับเพื่อข้ามไปฟังคำทำนายของสำรับนั้นๆได้เลย สำหรับคำทำนายนี้ตอนที่ผมอธิษฐานกับไพ่ผมไม่ได้ระบุช่วงเวลานะครับดังนั้นใครที่เปิดมาเจอคลิปนี้อยากจะรับคำทำนายสามารถเลือกได้ตลอดเวลาเลยนะครับคำทำนายนี้ไม่มีวันหมดอายุนะครับ แต่มีข้อแม้ว่าคุณผู้ชมจะต้องไม่เคยดูคลิปนี้มาก่อนนะครับเพราะว่าถ้าเคยดูแล้วเราก็จะรู้คำทำนายของบางสำรับไปแล้วก็จะเลือกคำทำนายครั้งต่อไปแบบไม่เป็นกลางเนาะ ถ้าใครอยากดูดวงหัวข้อนี้อีกแต่ว่าเคยดูคลิปนี้ไปแล้วก็ลองไปดูคลิปอื่นนะครับผมจะทำเป็น pick a deck หัวข้อนี้เอาไว้ให้หลายๆคลิปเลย ไม่ควรจะดูเกี่ยวกับคำถามเดิมซ้ำๆนะครับ อยากจะให้เว้นระยะห่างสัก สองถึงสาม เดือนแล้วค่อยกลับมาดูใหม่ ถ้าพร้อมจะรับคำทำนายแล้วผมจะให้เวลาสิบวินาทีนะครับ ตั้งสมาธินึกถึงสิ่งที่เราอยากรู้นึกถึงอนาคตที่รอเราอยู่ นึกถึงคำถามเอาไว้ในใจนะครับ โอเค ถ้าพร้อมแล้วเลือกสำรับไพ่ที่ขึ้นมาในใจได้เลยครับ ผมจะให้เวลาในการเลือกสำรับที่เราต้องการอีกสิบวินาทีนะครับ ถ้าเลือกได้แล้วกดที่ time stamp ที่อยู่ด้านล่างเพื่อไปฟังคำทำนายกันได้เลยครับ ขอให้ทุกคนโชคดีนะครับผม สำหรับคนที่เลือกสำรับหมายเลขหนึ่งนะครับ มาดูกันว่าได้ไพ่อะไรบ้าง เก้าดาบ ห้าไม้เท้า หกเหรียญ สี่ถ้วย สองถ้วย สำหรับคนที่เลือกสำรับหมายเลขหนึ่งนะครับ ดูจากพลังงานรวมๆแล้ว เหมือนเป็นการเตือนเนาะ ยังไม่ได้บ่งบอกว่าดวงจะดีหรือไม่ดียังไง ลักษณะเป็นการให้แนวทาง เหมือนเป็นข้อความจากไพ่ที่อาจจะบอกกับคุณที่เลือกสำรับนี้นะครับ สำหรับคนที่เป็นสายลงทุนนะครับ เหมือนจะมีโอกาสที่ดี โอกาสทางการเงินที่ดีเข้ามา แต่คุณอาจจะไม่สนใจหรืออาจจะมองข้ามมันไปเนาะ อาจจะเพราะว่ากลัวหรือว่ากังวลอะไรอย่างนี้ ซึ่งอันนี้ผมบอกไม่ได้จริงๆเนาะว่ามันจะดีหรือว่าไม่ดี แต่จากไพ่คือมีคำแนะนำมาว่า ควรไปจัดการความคิดนั้นซะ แบบว่าความกลัวความกังวลทั้งหลายเนี่ย แล้วก็ลองวิเคราะห์ไอ วิเคราะห์ไอโอกาสการเงินที่ว่านั้นนะให้ดีๆ เพราะว่าถ้าเราคิดมาดีแล้วอ่ะ เราวิเคราะห์ทุกอย่างรอบด้านแล้วอ่ะ ผมเชื่อว่าไม่ว่าจะเลือกแบบไหนมันจะเป็นทางเลือกที่ถูกต้องเนาะ ถ้าเลือกการลงทุน สมมุติว่าถ้ามันมีโอกาสเข้ามา แล้วเราเลือกที่จะลงทุนไปกับโอกาสนั้น มันก็น่าจะได้กำไร ก็คือเหมือนถ้าเราคิดว่ามันดีแล้ว แล้วเราแล้วเราเลือกลงทุนไป มันก็น่าจะได้ดีแหละ แต่ถ้าเกิดเราเลือกที่จะไม่ลง เลือกที่จะแบบปล่อยผ่าน ก็เป็นไปได้ว่าในภายภาคหน้ามันอาจจะขาดทุนเนาะ แล้วก็ยังมีโอกาสได้เงินจากส่วนแบ่งหรือว่าเงินปันผลอะไรเล็กๆน้อยๆด้วยนะครับ เป็นเงินที่เหมือนว่าตกลงกับใครเอาไว้ว่าจะได้อะแบบมันก็อาจจะมาในช่วงนี้ แต่อาจจะต้องระวังเรื่องของการใช้เงินนะครับ อย่าใช้เงินตามใจนะครับ เก็บแบบว่าเก็บเงินไว้เผื่อจำเป็นบ้างเนาะ หมายถึงถ้าเกิดเงินมันเหลือเนี่ยก็เก็บไว้บ้างก็ได้ ไม่จำเป็นต้องไปใช้ให้มันเต็มเนาะ คือการเงินไม่น่ามีปัญหาอะไรนะครับ คุณอาจจะมีการ แบ่งสรรปันส่วนไว้แล้วแหละว่าเงินนี้เอาไว้ใช้เงินนี้เก็บออมอะไรอย่างเงี้ย แต่ไอ้ส่วนที่เก็บออมก็เก็บออมต่อไป แต่ไอ้ส่วนที่จะเก็บไว้ใช้อะฮะ คือถ้า ถ้าเราแบ่งไว้แล้ว แล้วมันแบบมันใช้ไม่หมดอะแล้วมันไม่รู้จะใช้อะไรจริงๆเราก็เอามาเก็บก็ได้เนาะไม่ใช่ว่ามีรู้สึกว่าเออเราเหลือเงินเท่านี้แล้วเราแบบเอออยากใช้อะไรก็ใช้ใช้ไปอะไรอย่างเงี้ย กลัวว่าคุณจะเป็นพวกแบบเครียดแล้วช้อปปิ้งอะไรอย่างเงี้ยเป็นพวกแบบ retail shopping พอเครียดคิดมากแล้วก็แบบอยากใช้ตังค์เนาะ อันนี้ถ้ามันช่วยได้จริงๆก็ไม่อยากจะไปห้ามนะครับแต่อย่างที่บอกว่ามันมีวิธีอื่นไหมที่แบบว่ามันแก้เครียดได้โดยที่ไม่ต้องเปลืองตังค์อะไรอย่างเงี้ย ถ้ามันมีก็ดีนะฮะจะได้ไม่ต้องมาเครียดเรื่องเงินทีหลังด้วย สำหรับคนที่เลือกสำรับหมายเลขสองนะครับมาดูกันว่าได้ไพ่อะไรบ้าง Strength สี่ถ้วย King ดาบ Judgment หกไม้เท้า สำหรับคนที่เลือกสำรับหมายเลขสองนะครับดวงการเงินถือว่าดีนะครับมีไพ่ Judgment มาแสดงว่าอาจจะได้รับข่าวดีเกี่ยวกับเรื่องของการเงินเนาะ หรือปัญหาเรื่องการเงินอะไรที่มันแบบมันยังไม่เรียบร้อยอ่ะมันก็กำลังจะเรียบร้อยและกำลังจะคลี่คลายแล้วด้วยเหมือนปัญหาที่มีก็กำลังจะดีขึ้น แต่ก่อนที่มันจะดีขึ้นน่ะเราก็ต้องดูแลสุขภาพการเงินของเราก่อนเนาะเรื่องค่าใช้จ่ายเกินตัวรายจ่ายที่มันไม่จำเป็นอะไรอย่างเงี้ยเราได้ตัดออกหรือยัง สิ่งสำคัญก็คือคุณต้องหยุดเรื่องความอยากให้ได้ก่อน <laughs> เราอาจจะเป็นเหยื่อของการตลาดง่ายเนาะ อืมจะเรียกว่าไงดี คือ คือของที่คุณไม่ได้สนใจอ่ะคุณก็ไม่ได้คิดจะซื้ออยู่แล้ว ต่อให้มันจะลดราคายังไงมันก็คือเหมือนเราไม่ได้จะซื้ออ่ะมันก็ เราก็ไม่ได้ซื้อมันอยู่แล้วแหละเนาะ แต่ปัญหามันอยู่ที่แบบของที่เราจะซื้อเนี่ยแหละของที่เราใช้อะไรอย่างเงี้ย การคำว่าเป็นทาสการตลาดของคุณก็หมายถึง เวลาเห็นมันจัดโปรโมชั่นน่ะแบบซื้อหนึ่งแถมสองซื้อสองแถมสามอะไรอย่างเงี้ย เราก็จะรู้สึกแบบเฮ้ยของมันต้องใช้อยู่แล้วอ่ะมันก็ซื้อเก็บไว้เลยดีกว่าอะไรอย่างเงี้ย หรืออะไรที่แบบคุณกำลังสนใจ คุณก็จะแบบหาเรื่องใช้ตังค์กับมันให้ได้อะแบบว่า เหมือนเราอยากอยากได้ช่วงนี้อยากได้ของอย่างนึงมากๆเราก็จะแบบ ฮะ เปิดหามันไปเรื่อยเลย เสร็จแล้วก็ นั่นแหละอารมณ์เหมือนจะซื้อให้ได้หาเรื่องจะซื้อให้ได้อะไรอย่างเงี้ย จนบางทีก็ลืมจัดลำดับความสำคัญของการใช้เงินไปเนาะเอาไปทุ่มอะไรกับเรื่องเดียวซะหมด ดังนั้นเรื่องการใช้เงินต้องระวังเรื่องนี้ด้วยนะครับ อยากจะจริงจัง อยากจะลงทุนกับอะไรบางอย่างก็ได้นะครับ แต่ให้มันพอประมาณเนาะ ให้มันสมเหตุสมผลด้วย อย่างที่บอกนะครับว่าดวงเรื่องการเงินช่วงนี้ก็ยังดีไม่มีปัญหาอะไร ถึงจะมีปัญหาเรื่องการใช้เงินบ้าง แต่ก็มีตังค์ให้ใช้อะเนาะ ยังไม่ได้ติดขัดอะไร มีคำแนะนำจากไพ่อีกเรื่องนึงก็คือ ควรจะจริงจังกับแผนการเงินด้วยนะครับ คุณอาจจะยัง ไม่ประสบปัญหาเรื่องการเงินก็จริง แต่ว่ามันมันยังขาดแผนการใช้เงินอยู่อ่ะ คือ เดือนเดือนหนึ่งอ่ะอาจจะยังไม่มีการทำรายรับรายจ่ายต่อเดือนเท่าไหร่ทำให้ คือตอนนี้มันมีเงินไง มันก็เลยไม่มีปัญหาเนาะ แต่ถ้าเกิดเดือนไหนที่มันมีค่าใช้จ่ายที่มันแบบมันเกินเยอะขึ้นมาอย่างเงี้ย มันอาจจะมีปัญหาก็ได้ เพราะฉะนั้นอยากให้ลองมานั่ง ทำเป็นเหมือนบัญชีรายรับรายจ่ายครับว่าแบบเออเรามีรายได้ต่อเดือนเท่าไหร่ รายจ่ายต่อเดือนเท่าไหร่ แล้วก็มันจะเหลือเก็บเท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ย เอามาลองคิดดูเนาะ มันจะได้เห็นเป็นรูปแบบที่มันชัดเจนมากขึ้น การใช้เงินอะไรของเราเราก็จะได้รู้สึกว่าประมาณการง่ายขึ้นอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งตอนนี้มัน มันยังไม่มีปัญหาก็จริง แต่ว่าในอนาคตนะครับ การที่เรา รู้รู้การเงินของเราตรงเนี้ย มันอาจจะมีประโยชน์อะไรก็ได้ สำหรับคนที่เลือกสำรับหมายเลขสามนะครับ มาดูกันว่าได้ไพ่อะไรบ้าง <coughs> Page of Earth The Empress Judgment Nine of Water The Fool สำหรับคนที่เลือกสำรับหมายเลขสามนะครับ เห็นไพ่แล้วนึกถึง เพลงไอ้นั่นเลยอ่ะของสามโทน ขอให้เจ้าภาพจงเจริญ ก็คือแบบ คิดอะไรหวังอะไรเต็มที่เลยครับ แบบได้สมปรารถนาแน่นอน เพราะอย่างแรกเลยไพ่ตำแหน่งที่หนึ่งเนี่ยไพ่ประจำตัวเนี่ยคือ Page of Pentacles ก็คือคุณเป็นคนที่แบบใช้เงินเป็นน่ะ เรียกว่ารู้คุณค่าของเงินเนาะ ใช้เงินคุ้มค่าทุกบาททุกสตางค์แน่นอน แบบว่าหาเงินเก่ง เก็บเงินได้ขยันด้วย ไม่ยอมให้โอกาสเสียเปล่า ใบต่อมา The Empress นี่ก็คือมีคนอุปถัมภ์ค้ำชูด้วย ชีวิตตัวเองดีไม่พอยังจะมีคนมาส่งเสริมให้ดีอีกนะฮะ ถ้าคุณเป็นผู้หญิงก็ อาจจะเป็นแบบว่ามีดวงแบบนั่งกินนอนกินสบาย ความเป็นจริงจะสบายขนาดนั้นก็ ชีวิตก็ไม่มีช่วงที่ต้องคิดมากเนาะ แบบว่าเป็นช่วงที่ enjoy ชีวิต วางความกังวลลงได้อะไรอย่างเงี้ยเหมือนเป็นช่วงได้พักสมอง หรือว่าถ้าเกิดคุณเป็นผู้ชายก็เป็นดวงนารีอุปถัมภ์ครับ ชีวิตไม่ลำบาก ไปต่อมา judgment ก็คือหลาย ๆ อย่างในชีวิตอะมันเริ่มลงตัวแล้ว การเงินค่อนข้างมั่นคง ดวงการเงินเปิด อยากทำอะไรคิดจะทำอะไร คือตอนนี้คือโอกาสเลยครับ ไปต่อมาเก้าถ้วยเนี่ยก็คือชีวิตสบาย เลิกกังวลมีความสุขกับการใช้เงินแบบใช้ไปกับสิ่งที่เราชอบได้เลยเนี่ย แล้วก็ใบสุดท้ายก็คือ The Fool ใบนี้ก็คือ คุณเคยอยากสั่งอาหารอะไรในร้านอาหารแล้วไม่ต้องหันไปมองราคาไหม <laughs> อันเนี้ยอารมณ์แบบนั้นเลย ก็คือแบบ คืออยากอยากใช้เงินอะไรก็คือเหมือนได้ใช้เลยอะฮะ ไม่ต้องไปคิดไม่ต้องกังวลเลยเรื่องเงินเนาะ คืออยากได้อะไรก็ได้แบบใช้เงินแก้ปัญหาได้เลยแบบชิลๆดวงการเงินตอนนี้คือดีจริง ๆ ไม่มีอะไรน่าเป็นห่วงเลยครับ เป็นห่วงอย่างเดียวก็คือ มันจะดีไปอย่างนี้ได้อีกนานแค่ไหน <laughs> คือช่วงนี้มันเป็นช่วงที่มีความสุขอะครับ ยังไงก็ขอให้มีความสุขแบบมีสติด้วยละกันครับสำหรับคนที่เลือกสำรับหมายเลขสี่นะครับ มาดูกันว่าได้ไพ่อะไรบ้าง เจ็ดถ้วย สิบเหรียญ สิบดาบ The Devil หกเหรียญสำหรับคนที่เลือกสำรับหมายเลขสี่นะครับ ดวงการเงินมีปัญหา เพราะว่าตามใจตัวเองเกินไปเนาะ จากไพ่จริงๆ คุณโชคดีอยู่นะครับ ที่มีสิบเหรียญมาเนี่ย คือมีสมบัติมีเงินเก่ามีแบบเหมือนมีทางบ้านช่วยเหลืออยู่ ก็เลยแบบไม่ได้ลำบากจนเกินไปเนาะ เพราะบนพื้นฐานของคุณเนี่ยคุณคือเจ็ดเหรียญน่ะ เอ้ยไม่ใช่เจ็ดเหรียญเจ็ดถ้วย คือเวลาจะจับจ่ายใช้สอยอะไรอะไรอย่างเงี้ย เลือกไม่ถูกไม่รู้จะเอาอันไหนดี ก็เลยเอามันหมดเลยอะไรอย่างเงี้ย แบบมีโปรโมชั่นสองแถมหนึ่ง สามแถมสอง ซื้อสองถูกลงอีก มาสี่จ่ายสามก็คือไม่ว่าจะโปรไหนๆก็คือ คุณก็ตอบสนองทุกโปรโมชั่นเลย เป็นทาสการตลาดของแท้ ก็คือเหมือนขอให้ได้ซื้อไว้ก่อนอะไรอย่างเงี้ย ความจำเป็นไม่มีผลต่อการตัดสินใจ <laughs> นอกจากเรื่องของทาสการตลาดแล้วอีกจุดหนึ่งที่น่าเป็นห่วงก็คือความไม่รอบคอบนะครับ ช่วงนี้เรื่องเรื่องแบบว่ามิจฉาชีพอะไรพวกนี้มันมาทุกรูปแบบจริงๆเนาะไม่รู้จะเตือนยังไงเหมือนกันน่ะ เนี่ยมันมี The Devil เข้ามา เอาเป็นว่าตรวจสอบให้ดีก่อนโอนแล้วกันครับว่าปลายทางที่เราจะโอนให้เนี่ยมันเป็นปลายทางที่เราต้องการโอนให้จริงๆหรือเปล่าหรือว่ามันเป็นบัญชีของใครเนาะที่เข้ามา หรือถ้ามีใครชวนลงทุนอะไรอย่างนี้ก็อยากให้ระวังให้ดีๆนะครับว่าเออมันลงทุนจริงหรือเปล่าหรือว่าเป็นพวกแบบ มิจฉาชีพอะไรอย่างเงี้ยต้องลองไปตรวจสอบเอ ลองเปิดหาในอินเทอร์เน็ตดูครับว่าแบบมันเคยมีคนโดนหลอกด้วยแบบ story แบบนี้ไหมอะไรอย่างเงี้ย วิธีป้องกันก็คือติดตามข่าวสารให้มากๆอะครับให้รู้ทันกลโกงของพวกมิจฉาชีพเข้าไว้ รู้ทันพวกไอ้ call center พวกเนี้ยเนาะ แล้วก็ดูแลพวก ผู้สูงอายุที่บ้านด้วยครับส่วนใหญ่คนที่โดนก็เป็นคนแก่วัยเกษียณทั้งนั้นเนาะที่เราเห็นจากข่าวกัน สำหรับคนที่เลือกสำรับนี้ก็ระวังแค่สองเรื่องนี้ละกันเอ่อระวังแค่สองเรื่องนี้แหละครับ เรื่องทาสการตลาดกับเรื่องมิจฉาชีพเนาะ ยังไงก็ขอให้ปลอดภัยแล้วกันครับ